คอระฆังข้างฝา
ไอ้แดง
จ้า
ไอ้แดง
จ้า
โอ้
เอาอยู่นี่ค่ะ งองูใจกล้า จอจานใช้ดี เอาถือกระเป๋าให้ยายหน่อย เอาสะพายยังไงพายอย่างนี้อ่ะอ๋อ เอาควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา
ไม่แดงพอมาแล้วได้แดง้
โอ ยหนูไปไหนมา
ไปเทเว่นมา
โอ้ยคิดถึงหนูได้อะไรมาฝากยายหนูได้อะไรมาฝากยายคะ หนูได้อะไรมาฝากยายไปเซเว่นมาน่ะ มีอะไรมั่งไหนดูซิ
มีเค เอฟ ซี ด้วยไหม
โอ้มี เค เอฟ ซี ด้วยไหม
นี่นี่
โอ้ไหนไหนไหน
นี่ดูดิ
ไหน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 โอ้กระเป๋ามีบินอะไรอ่ะไหนยายอ่านดูซิ
นี่เปล่า
เฮ้ยน้ำประปาของคุณนิชนันอินทรสอน อ่าเป็นน้ำประปาทั้งหมดสามร้อยสิบสองบาท
ไม่ได้หรอก นี่อันเนี้ย
<laughs> ขอให้คุณนิชนันไปจ่ายด้วยนะคะ <laughs> ประปาค่ะค่าน้ำประปานี่เหรอได้ไปเซเว่นมาได้นี่เหรอ โอ้ยไปใหม่ก็ได้นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราสอนอย่างนี้เขาก็จะได้อย่างนี้เลยค่ะ
ไปที่มาก่อน
พี่น้องค่ะ อะไรนะ
ไปที่เบน
อ๋อไปเซเว่นมาแล้ว โอ้คิดถึงจังเลย
นี่นะ
น้องพลอยได้อะไรมาล่ะลูก
นี่ เอฟ ซี มา
เอา เค เอฟ ซี มา เอา เค เอฟ ซี เหรอได้อะไรมาอ๋อได้ตลับแป้งมาด้วยเหรอ <laughs> ซิเนหาเหรอ
ก็จะคอยแต่งนะแต่
ว่าจะแต่งหน้าให้แจนเหรอ
แต่แต่ห้อยแต่นั่ง
เออแต่งให้ยายแจนเหรอ
แต่นั่ง
เอาแต่นั่งเหรอโอเค นั่งก็ได้ค่ะ นั่งก็ได้ค่ะ แต่งดีๆนะแต่งสวยๆนะ
จะนอน แต่ได้แต่นั่งแต่
แต่งให้หน้าให้ยายแตนนะแต่งสวยๆนะไม่สวยไม่เอานะ โอเคไหมคะ อุ้ย เอาแม่ ช่างทำไมทำอย่างนั้นถ้าพี่แมนไม่ได้ทำอย่างนี้นี่พี่แมนเขาทำอย่างนี้ค่ะดูนะพี่แมนเขาทำพี่แมนทำอย่างนี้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 นะคะสวยแล้วค่ะ สวยกว่านี้ไม่มีอีก โอ๊ย แล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะ
กัน
ไม่ได้อยากเป็นคน
ช่วย
อยากเป็นคนถูกหวยมาก <laughs> แต่บังเอิญ หน้าตาของเรามัน <laughs> จังแหวนเพิ่นงาม ว้าย จังแหวนเพิ่นงาม
กูกี
จังแหวนเพิ่นงาม
อูวีอูวี
โอ้
อูวีอูวีอูวี
แล้วเพลงของไงนั่นน่ะเวลาเวลาของแกมมี่หรืออะไรจะจะจะร้องขึ้นใช่ไหมอูวิววิวฮ่าฮ่า พี่พลอยร้องได้แล้ว อูวิววิวอ่ะฮ่า เอาอะไรต้นต้น <laughs> อูวิววิวฮ่า